สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้เราก็สิเอาขยะไปขายนะครับทุกคน ขยะเราก็เป็นขยะใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็สิเป็นพวกขวดพลาสติกนะครับ ขวดน้ำดื่มน้ำส้มนะครับ มีพัดลมนะครับ แล้วก็มีขวดแก้วนะครับ ขยะก็บ่ได้คัดแยกนะครับทุกคน
ไปกันครับ ไปกันครับทุกคน เราจะเอาขยะไปขาย
ก็ขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็ไปเจอกันที่ร้านรับซื้อเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านรับซื้อของเก่านะครับ เบิ่งว่าเต็มรถนี่นะครับ เราสิได้จักบาทนะครับทุกคน
ตะเว็นเที่ยงพอดีบ่ ลูกน้องสิไปกินข้าว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ร้านรับซื้อของเก่านะครับทุกคน ก็กว้างขวางดีครับ แต่ว่าราคาก็บ่รู้เลยนะครับ ว่าเพิ่นรับซื้อจั่งใดนะครับ
โอ้ย ฮ้อน
ขยะเราก็แยกแค่ว่าเป็นขวดแก้วกับพลาสติกซื่อๆ นะครับ ก็บ่ได้แยกว่าขวดใสขวดขุ่นนะครับ เราก็มาเบิ่งวิธีการชั่งของเพิ่นนะครับ ตาชั่งเป็นตาชั่ง 60 โลนะครับ ที่เพิ่นใช้ชั่งนะครับ
ลองไปแล้ว
มาบอกเขาแกเด้องวดสิมารางวัลที่ 1 ตุลาคม
โอ้ มันเปาะบางก็บ่
จ้า เพิ่นบอกจ้า
บางครับ ไปนำกันมา
คันเพิ่นคัดเพิ่นสิได้หลาย ว่าขวดน้ำเป็นบ่ขวดน้ำ ราคามันสิต่างกัน
<laughs>
รวมกันมามันสิเป็นราคารวม
โอ้ย กองไว้หั่นแหล้ว บ่ได้คัดจักเทื่อ กบๆๆ ใส่กันเอามาโลดแหละ บ่มีเวลาไปคัดมัน
ขวดน้ำกรดแพง ปาดออกให้ 15 บาท นี่เพิ่นน่ะ ลาวเฮ็ดหยัง
โอ้ย ตึกกระดุ้งพุ้น
ครับทุกคน ก็ขยะเต็มรถเมื่อกี้นี่ก็ได้เงินมา 340 บาทนะครับ บ่ได้ฮอดค่าน้ำมันพี่น้อง <laughs> ได้พอแต่ค่าน้ำมันแล่นมานะครับ เพราะว่าขยะเฮาบ่ได้คัดนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าของเหลือใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะ เฮาก็เอามาขายนะครับ เก็บไว้ก็รกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ